สวัสดีค่ะ ภาษาไทยของเรานะคะ เราจะมาสอบอ่านคิดวิเคราะห์ครั้งที่2นะคะ เนื้อเรื่องที่คุณครูนำมาให้อาจจะไปซ้ำกับวิชาอื่นนะคะ อาจจะไปซ้ำกับวิชาอื่นบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นข้อความหรือว่าเหตุการณ์ใกล้ตัว ซึ่งคุณครูนำมาให้นักเรียนได้อ่านนะคะ แล้วก็มาวิเคราะห์กันนะคะ ในส่วนของวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านข้อความเหล่านี้นะคะทำความเข้าใจไปโควิด-19 หรือว่าไวรัสโคโรนาอันนี้บอกการเกิดครั้งแรกนะคะ ซึ่งทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเป็นปีกว่าแล้วนะคะ อันนี้เกี่ยวกับอาการของผู้ที่เป็นโรคนี้นะคะ ถ้าไม่ทันก็หยุดคลิปอ่านให้เข้าใจลูก เพื่อที่จะได้ตอบตัวเองได้เสร็จแล้วเรามาทำความเข้าใจตอบคำถามตัวเองซิว่าอ่านแล้วได้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ข้อมูลนี้กล่าวถึงอะไรบ้าง มีอะไรนักเรียนก็เขียนตอบมาเป็นข้อๆเลยนะคะ จากที่นักเรียนอ่าน ข้อ 2 นักเรียนอ่านข้อมูลนี้แล้วได้ความรู้อะไรบ้าง อันนี้ถามความรู้นะคะ เช่นอะไรคะ เช่นว่าแหล่งเกิดหรือว่ากำเนิดของเชื้อไวรัสนี้เกิดขึ้นที่ไหน ถ้าหากว่าเป็นแล้วจะปฏิบัติอย่างไร อาการอย่างไร อันนี้นักเรียนก็ย้อนดูแล้วก็เขียนตอบคุณครูนะคะ ข้อ 3 ผลกระทบต่อครอบครัวของนักเรียนมีไหมไอ้โรคนี้โรคโควิด-19 เนี่ยส่งผลกระทบต่อครอบครัวของนักเรียนหรือไม่นะคะ มันกระทบอย่างไร ให้นักเรียนเขียนอธิบายมานะคะ ข้อที่ 4 โรคโควิด-19 เป็นปัญหาต่อการเรียนของนักเรียนหรือไม่ และนักเรียนมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาหรือว่าผลกระทบของแต่ละบุคคลนะคะ เขียนมาให้คุณครูได้ทราบนะคะ ข้อ 5 เราสามารถป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 ได้อย่างไร อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็กำลังทำอยู่แล้วตอนนี้ ถือว่าเป็นการป้องกัน ในตอนที่2นี้เช่นเดิมนะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปเสียงคำศัพท์นะคะ อ่านคำศัพท์ให้ชัดเจน แล้วก็อัดคลิปเสียงส่งคุณครู หรือใครไม่อ่านก็ ทำลงสมุด นะคะ ใครไม่อ่านก็ทำลงสมุด แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครู มีอยู่10คำนะคะ ตอนที่2นี้ทำทั้ง2ตอนนะคะทำทั้ง2ตอน อันนี้เป็น คำศัพท์ นี้แนวคำตอบมี ไว้ให้นะคะ ก็มีไม่หมดนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็แตกต่างกัน นะคะ คลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 นะคะ แล้วก็ขอให้ตั้งใจสอบในสัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ